เพราะอะไรการแสดงของน้อง Lisa Blackpink ที่ Crazy Horse Paris จึงเป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งตาคอยมากที่สุด ประเด็นภาพลักษณ์แล้วก็การแหกกรอบคำว่า K-pop จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้อง Lisa จะไปทำการแสดงที่ Crazy Horse Paris นะคะ ถือเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกจริงๆ ก็ระดับสื่อดังทั้งในวงการเพลง วงการทั่วไป วงการแฟชั่นอะไรต่างๆ ก็คือออกมาเขียนบทความในเรื่องนี้กันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะสื่อฝรั่งเศสค่ะ บอกเลยว่าหัวใหญ่ดังๆ ที่บ้านเขาเช่น C News Vogue French แล้วก็อีกหลากหลายสื่อทั่วโลก คือแตกตื่นกันมากนะคะในเรื่องนี้ ในขณะที่แฟนๆชาวไทย คือบางส่วนก็ยังมีข้อกังวลนะคะว่าการโชว์คาบาเร่นี้มันดีต่อภาพลักษณ์ของ Lisa หรือไม่อย่างไร โดยในคลิปนี้แอดมินจะมาดูเหตุผลที่จำเป็นต้องเจาะลึกในเรื่องนี้กันต่อนะ Crazy Horse Paris ค่ะ เล่านิดนึงก็คือมีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด การแสดงโชว์คาบาเร่ของที่นี่โด่งดังที่สุดนะคะ ในการแสดงโชว์สุดเซ็กซี่ แต่ที่นี่ก็ไม่ได้ดังเฉพาะนักเต้นเปลื้องผ้านะคะทุกคน คือเขายังเด่นในเรื่องการแสดงมายากลแล้วก็ละครใบ้อีกด้วย โดยเหล่านักเต้นพร้อมกับศิลปินในแขนงต่างๆเนี่ยเขาพร้อมใจกันนะคะ โชว์สุดพิเศษขึ้นมาผลัดเปลี่ยนเพื่อที่จะสร้างความสุขแล้วก็ความตื่นเต้นให้กับผู้คนที่เข้ามารับชม โดยมีคนดังจากทั่วโลกเลยนะที่เคยแวะเวียนมาสร้างสีสันบนเวทีนี้ไปแล้ว ยกตัวอย่างนะคะ เช่น พาเมล่า แอนเดอร์สัน ค่ะ นักแสดงแล้วก็นางแบบรุ่นเก่าในอดีต หรือจะเป็น ดีต้าวอนทิส นะคะ นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ ก็เคยมาทำการแสดงโชว์กับทีมคาบาเร่ที่นี่ด้วย หรือจะเป็นเจ้าแม่ดีว่านะคะ อย่างคุณแม่บิยอนเซ่ค่ะ ศิลปินระดับโลก ระดับผู้ติดตามทาง ไอ จี เนี่ย มากถึง สามร้อยสิบหก ล้าน follower ที่เคยถ่ายทำที่นี่ แล้วก็ใช้บางฉากไปเนี่ย ในมิวสิกวิดีโอเพลง Partition พร้อมกับผลงานเพลงอีกคับคั่งมากมายจนแทบนับไม่ถ้วน พวกเขาเหล่านี้ต่างเคยมาทำการแสดงโชว์ณสถานที่แห่งนี้กันหมดแล้วจริงๆค่ะ โดยเพลงที่น้องของเราเนี่ยจะทำการแสดงคือเพลง But I Am a Good Girl ซึ่ง reference เนี่ยเราสามารถไปดูการแสดงของดีว่าดังตัวแม่อย่างคริสติน่าอากิเลร่าได้ ในฉากเรื่อง Burlesque Baroque เวทีร้อน แอดมินเอามาให้ดูได้เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนบอกตามตรงว่ากลัวโดนแจ้งเรื่องลิขสิทธิ์นะ ส่วนอีกเพลงก็คือ Crisis What Crisis ค่ะ reference การแสดงก็น่าจะออกมาในทำนองประมาณแนวนี้ค่ะ ซึ่งน้อง Lisa นะคะก็นับเป็นศิลปิน K-pop คนแรกเลยนะที่จะทำการแสดงณที่นี่ แล้วก็ถือเป็นการฉีกกฎเกณฑ์ของไอดอล K-pop ไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยล้วนคาดหวังว่า ตัวน้องเองเนี่ยจะเปลี่ยนลุคเป็น Crazy Girl ไปได้มากน้อยแค่ไหน โดยแฟนๆบางส่วนยอมรับนะคะว่าก็มีแอบตกใจเหมือนกันที่ Lisa จะมาแสดงโชว์ในสไตล์นี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ในฝีมือการเต้นแล้วก็การแสดงของน้อง Lisa แล้วก็โชว์ครั้งนี้ของน้องเองเนี่ยจะต้องเด็ดไม่แพ้คนดังในอดีตอย่างแน่นอน ส่วนการแสดงจะเด็ดขนาดไหน อันนี้แอดมินก็ยังไม่รู้เลยค่ะทุกคน แต่ที่แน่ๆ ห้ารอบ สาม วันของน้อง Lisa นั้น ตอนนี้ ticket มันโซเอาไปหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ อ่ะเห็นไหมอย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานเลยนะ คือมันไม่พ้นเมื่อคืนนี้แน่ๆ ว่าบัตรมันต้องโซเอาหมดทุกรอบ ก็ถือว่ายังคงเส้นคงวาจริงๆนะคะ ของความเป็น Queen of Sold Out ส่วนเรื่องทัศนคติแล้วก็มุมมองของแฟนๆ แต่ละคนเนี่ย ก็ค่อนข้างเสียงแตกในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้แอดมินก็ขอเล่าแบบส่วนตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ คือเท่าที่สังเกตกลุ่มคนในระดับเป็นแฟนคลับที่ติดตามน้องจริงๆ จะแตกเป็นสองเสียงใหญ่ๆ อย่างแรกนะคะ คือว้าวมากตั้งตารอแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนเต็มที่เลย อย่างที่สองก็คือรับไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็อยากให้น้องเป็นเหมือนเดิมไปใน way ที่ไม่ใช่ way นี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นตรรกะในสากลโลกอยู่แล้วนะ ว่าเมื่อเราต้องการทำสิ่งใดที่มันแตกต่างจากเดิม คือมันก็มี risk นะคะ ความเสี่ยงที่ต้องเสี่ยงอยู่แล้ว ว่ากระแสและผลตอบรับที่ตามมามันจะออกมาเป็นแบบไหน ส่วนคนที่ติดตามน้องห่างๆแบบไม่ใช่แฟนคลับ ประมาณว่าก็ชอบน้องเหมือนกันแหละ แต่ไม่ถึงขนาดที่จะมานั่งปั่นวิวให้ เท่าที่คุยเนี่ยส่วนใหญ่คือไม่ได้ตกใจที่น้องจะไปแสดงนะคะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ารับไม่ได้หรืออะไร ออกจะไปในทางตื่นเต้นแทนมากกว่าเสียด้วยซ้ำว่าโชว์จะออกมาเป็นแบบไหน เหมือนข่าวลือเรื่องเดทของน้อง Lisa กับพี่เฟเดริกอะค่ะ แฟนคลับจริงๆมีทั้งคนที่เชียร์แล้วก็ไม่ได้เชียร์นะคะทุกคน แต่แฟนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นบิงอะไม่ได้ตาม Blackpink รู้จักหรือติดตามแค่น้องเท่านั้นแบบติดตามห่างๆด้วย หลายคนค่อนข้างเชียร์มากเลยค่ะ ในกลุ่ม ไลน์ แอดมินเองแบบกลุ่มเพื่อนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนตั้งแต่เรียน คือไลน์มาถามกันใหญ่นะคะว่าแบบแกจริงไหมอะไรยังไงเล่า แต่ส่วนใหญ่ก็ออกไปในทิศทางว้าวนะคะ แล้วก็ไปในทางที่ยินดีกับน้องมากๆที่กำลังคบหาดูใจกับพี่เฟดดี้ ซึ่งในฐานะแฟนคลับเนี่ย ถ้าในเรื่องของการที่น้องจะไปแสดงที่ Crazy Horse Paris แอดมินเองก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนนะคะ แล้วก็รับฟังความต้องการของตัวน้องเอง คือน้องเราเลือกแล้วแหละว่าจะแสดงณที่นี่ มองในแง่ดีนะคะ คือหนึ่งสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว เป็นไอดอล K-pop คนแรกที่ไป collab ร่วมแสดงกับที่นี่ แล้วก็ในอดีตมีนักร้องระดับโลกแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่เคยได้ร่วมโชว์ สอง ตัวน้องได้ลองสิ่งใหม่ๆนะทุกคน เป็นศาสตร์การเต้นแล้วก็การแสดงอีกแขนง ที่ตัวน้องเองคงอยากทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ เพราะตัวตนของน้องทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าน้อง Lisa ชอบเต้นแล้วก็ชอบแสดงแค่ไหน และน้องจะ shine ที่สุดเมื่อได้อยู่บนเวทีจริงๆสาม เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่จะได้ไปทำการแสดงณที่นี่ คือโชว์คาบาเร่มันมีหลายที่นะคะทุกคน แต่ Crazy Horse Paris มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน มีคนดังในหลากหลายวงการจากทั่วโลกเคยไปเยือนสถานที่แห่งนี้กันมาเยอะแยะแล้ว สี่ ในแง่ของศิลปินนะคะ การที่น้อง Lisa กล้าหลุดออกจากกรอบคำว่า K-pop ในอดีต แล้วก็ได้กล้าท้าทายลองทำในสิ่งใหม่ๆ คือมองทางไหนก็เป็นผลดีในอนาคตกับอาชีพศิลปินนะ เพราะหากยังทำผลงานแบบเดิมนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแนวในอนาคต ก็คงหนีไม่พ้นคำว่าจำเจนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มันถึงมีคำว่าให้ออกมาจาก comfort zone ไงทุกคน คือเปลี่ยนทัศนคตินะคะ กล้าที่จะท้าทายสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะ ส่วนข้อเสียในแง่ของภาพลักษณ์ในอดีต อันนี้ก็คงต้อง take risk อยู่แล้วอะค่ะ แล้วน้องก็คงยอมรับความเสี่ยง ถึงผลตอบแทน ผลตอบรับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละ แฟนคลับทุกคนที่มาติดตามน้อง เราอาจจะชอบแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ คือบางคนก็มองว่าอยากให้น้องไป way เท่ๆ fierce ไม่เอาเซ็กซี่ได้ไหม บางคนก็ชอบที่น้องเป็นคนน่ารักนะคะ ตลกสดใสไม่ fake แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องไปยืนรับรางวัล เอ็ม ที วี ได้บนเวทีโลกอะทุกคนคิดว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรคะ อ่ะ อันนี้ถามหลายๆคนเลย แอดมินว่ามันคือ performance บนเวทีนะ คือ charisma แล้วก็การแสดงต้องยอมรับว่ามันโดดเด่นจริงๆนะคะในยุคนี้ คนเต้นเก่งก็มีเยอะนะ ถ้านับเอาหลากหลายคนทั่วโลก แต่มีใครที่เต้นแล้วก็แสดงออกมาได้ชายเท่านี้บ้างในยุคนี้ อันนี้ก็บอกเลยว่ายากค่ะ ถึงบอกไงว่าดู Lisa เขาไม่ได้เสพแค่ skill การเต้น แต่เขาเสพอารมณ์แล้วก็ศิลปะในการเต้นด้วยเนาะ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดมันก็คงเป็นการจำกัดความของคำว่าคาบาเร่โชว์นะทุกคน ที่แฟนๆชาวไทยบางส่วนก็ยังคงมีอคติหรือยึดติดกับการโชว์ในประเภทนี้อยู่นะคะ แต่มันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนั่นแหละ เรื่องนี้เราคงไม่สามารถไปบังคับให้ใครคิดเห็นเหมือนกับเราได้ คือมันไม่ใช่แบบผิดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียว แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับการตัดสินใจของน้องในครั้งนี้นะคะ อันนี้เหมือนเป็นก้าวต่อไปเลยนะ งานแรกที่น้องออกมาเปิดเผยเอง แล้วก็ไม่ผ่านทาง วาย จี ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะ support ในสิ่งที่เราทำได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็อย่าลืมให้เกียรติกับทุกอาชีพเท่าเทียมกันด้วยนะ ส่วนผลตอบรับมันจะออกมาเป็นแบบไหน ปลายเดือนนี้ลองดูกระแสสื่อทางโซเชียลได้เลยค่ะ แต่มินขอบอกเลยตรงนี้ว่าไอช็อตเนี้ย Lisa ขโมยซีนได้เยอะมากจริงๆ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ